สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่น หรืออาจจะแค่เคยเห็นรูปจากญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับ คงจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมยังมีตู้โทรศัพท์สาธารณะอยู่เยอะจังเลย
นั่นสิคะ ทั้งที่เดี๋ยวนี้เราก็ใช้มือถือกันหมดแล้วเนอะ
ใช่ครับ มันดูเหมือนของตกยุคไปแล้ว แต่ก็ยังเห็นตั้งอยู่ตามมุมถนน ตามสถานีรถไฟ ไม่ได้หายไปไหนเลย
จริง ๆ ค่ะ คือมันยังอยู่เยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่ตั้งไว้เฉย ๆ นะคะ มันมีเหตุผลของมันอยู่
อ๋อ มีเหตุผลด้วยนะครับ นึกว่าแค่ยังไม่ได้รื้อถอนออกไป
มีค่ะ สำคัญด้วย โดยเฉพาะกับประเทศที่เจอภัยบ่อยๆ อย่างญี่ปุ่นนะคะ อย่างตอนแผ่นดินไหวใหญ่โทโฮกุปี สองพันสิบเอ็ด จำได้ไหมคะ
จำได้ครับ ตอนนั้นเสียหายหนักมาก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นสัญญาณมือถือนี่คือล่มหมดเลยนะคะ ตู้โทรศัพท์สาธารณะนี่แหละค่ะกลายเป็นช่องทางสื่อสารสำคัญมากๆ หรือแม้แต่ตามกฎหมายบ้านเขานะคะ เขาก็กำหนดเลยนะ ว่าต้องมีติดตั้งไว้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น
โห เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเลยครับเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจกว่าประโยชน์ในโลกจริงก็คือว่า ไอ้เจ้าตู้โทรศัพท์ที่ดูธรรมดาเก่าๆ พวกเนี้ยมันกลายไปเป็นฉากหลังสุดคลาสสิกของเรื่องสยองขวัญได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ กลายเป็นตำนานเมืองหรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่าโทชิเดนเซ็ตสึไปเลย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองขุดคุยเรื่องนี้กันดูครับว่ามันเป็นมายังไง
ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตู้โทรศัพท์ในตำนานเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเรื่องเล่าอะไรบ้างนะคะ จากหลาย ๆ ที่เลยทั้งเรื่องออนไลน์ บทความหรือว่าข้อมูลความเชื่อพื้นบ้านของเขา
มาแกะรอยกันครับว่าจากตู้โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันกลายเป็นประตูสู่ความสยองขวัญไปได้ยังไง มีเรื่องแบบไหนกันบ้าง และเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ เราจะแวะไปดูตู้โทรศัพท์อีกแบบหนึ่ง
อือหือ
ที่อันนั้นอาจจะไม่หลอนแต่ว่ามีความหมายเอ่อลึกซึ้งสะเทือนใจไปอีกแบบหนึ่งครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราก็จะคุยกันแบบสบายๆ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเพื่อนมาเล่าเรื่องหลอนๆ ให้ฟัง พร้อมยังคะ
พร้อมครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า เป็นแนวคิดคลาสสิกเลยครับ ความสยองที่มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเราผ่านโทรศัพท์ เรื่องที่ดังมากๆก็คือตำนานตุ๊กตาแมรี่หรือแมรี่สันครับ
อ๋อ เรื่องนี้ดังจริงค่ะ ได้ยินบ่อยมาก ถือเป็นตำนานระดับคลาสสิกเลย
เรื่องมันมีอยู่ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาย้ายบ้านแล้วก็จำใจต้องทิ้งตุ๊กตาตัวเก่าชื่อแมรี่ไว้
อืม ทิ้งของรักไป
ใช่ครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว โทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น
ค่ะ
ปลายสายเป็นเสียงเด็กผู้หญิง บอกว่า สวัสดี ฉันแมรี่เอง ตอนนี้ฉันอยู่ที่กองขยะนะ แล้วก็วางไปเลย
โห ขนลุกแล้วค่ะ
ยังครับ ยังไม่จบ ไม่นานก็โทรมาอีก สวัสดี ตอนนี้แมรี่ถึงสถานีรถไฟแล้วนะ
มาไกลขึ้นอีก
ใช่ครับ แล้วก็โทรมาอีกเรื่อย ๆ เลย บอกตำแหน่งที่ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ฉันอยู่ที่ร้านขายบุหรี่ตรงหัวมุมแล้ว จนกระทั่งสายสุดท้ายเนี่ย โทรมาบอกว่า สวัสดี ตอนนี้แมรี่อยู่หน้าบ้านเธอแล้วนะ
เฮ้ย หน้าบ้านเลยเหรอ
เด็กผู้หญิงก็กลัวมากสิครับ รีบวิ่งไปดูหน้าต่างเลย แต่ไม่เห็นมีใคร
อ้าว
ทันใดนั้นโทรศัพท์ดังอีกแล้ว
คราวนี้จะบอกว่าอะไรล่ะคะเนี่ย
เขาก็กลัวๆก็กล้ารับสาย ปลายสายพูดประโยคสุดท้ายว่า สวัสดี ตอนนี้แมรี่อยู่ข้างหลังเธอ
กรี๊ด
จบแบบนี้เลยครับ แต่บางเวอร์ชั่นก็อาจจะเล่าต่อว่า เด็กคนนั้นโดนฆ่า หรือหันไปเจอแมรี่จริง ๆ ก็ว่ากันไป
โห ฟังแล้วหลอนจริงค่ะ คือสิ่งที่มันทำให้เรื่องนี้มันจับใจมากๆเลยนะคะ คือภัยคุกคามน่ะ มันมาจากสิ่งที่เคยเป็นของรักของหวงเราแท้ๆ
ครับ จากตุ๊กตา
ใช่ แล้วยังใช้ช่องทางสื่อสารในบ้านเราเองอีก คือโทรศัพท์บ้าน ค่อยๆเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา จากข้างนอกเข้ามาเรื่อยๆ จนมาอยู่ข้างหลังเราเลย
มันเล่นกับความรู้สึกไม่ปลอดภัยในบ้านตัวเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันบั่นทอนความไว้ใจในสิ่งรอบตัวเรามากๆเลย
แล้วถ้ามองในมุมความเชื่อญี่ปุ่นล่ะครับ เรื่องนี้มันพอจะอธิบายได้ไหม
อืม ถ้ามองผ่านความเชื่อเรื่องยูเร่หรือวิญญาณญี่ปุ่นนะคะ ก็พอจะเชื่อมโยงกันได้นะคะ
ยูเร่
ค่ะ ยูเรเนี่ยเขามักจะเชื่อว่าเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงมากๆ หรือบางทีก็สิงอยู่ในสิ่งของ โดยเฉพาะของที่คนเคยผูกพันมาก
อย่างตุ๊กตาแมรี่นี่เอง
ๆ ใช่ค่ะ การที่ถูกทอดทิ้งเนี่ยอาจจะสร้างความรู้สึกแบบผูกใจเจ็บหรือความอาฆาตให้กับวิญญาณที่อยู่ในตุ๊กตาได้ แล้วลักษณะที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามามันก็สะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าชือเนน
ชูเนน
ค่ะ คือความยึดมั่นถือมั่น ความแค้นฝังหุ่นอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของวิญญาณร้ายๆ ในตำนานญี่ปุ่นหลายเรื่องเลย
น่ากลัวตรงที่มันค่อยๆ บีบเข้ามานี่แหละครับ เอาดับทีนี้ลองเปลี่ยนแนวบ้าง จากที่เป็นฝ่ายรอรับสายสยองเนี่ย มาเป็นตู้โทรศัพท์ที่มันล่อให้คนเดินเข้าไปหามันเอง
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ เป็นยังไงคะ
เรื่องนี้มาจากอนิเมะสยองขวัญเรื่องดังครับ ยามิชิบาย หรือยามิชิบาย Japanese Ghost Stories ซีซั่นเจ็ด ตอนที่ เจ็ด ชื่อตอนตู้โทรศัพท์สาธารณะ
อ๋อ ยามิชิไบ เรื่องนี้รวมเรื่องสั้นผีๆไว้เยอะเลย ชอบลายเส้นเขามากค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเริ่มที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจิเอะได้รับโทรศัพท์จากน้องสาว ชื่อโมโมเอะ
ค่ะ
เสียงน้องสาวนี่ร้อนรนมาก บอกให้พี่รีบไปหาที่ตู้โทรศัพท์แห่งหนึ่งด่วนเลย จิเอะก็เป็นห่วงสิครับ รีบไปเลย
อือหือ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอตู้โทรศัพท์เก่าๆ ตั้งอยู่ในที่เปลี่ยวๆหน่อย แต่สิ่งที่มันเอ่อน่าขนลุกก็คือพอเปิดประตูตู้เข้าไปนะ ข้างในพื้นน่ะมีซากสมาร์ทโฟนจอแตกๆกองอยู่เต็มเลยครับ
ฮะ ซากสมาร์ทโฟนเหรอคะ ในตู้โทรศัพท์สาธารณะเก่าๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ แปลกมาก เป็น detail ที่แบบเออดูทันสมัยปนเข้ามาด้วย
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วจู่ๆครับ โทรศัพท์ในตู้มันดังขึ้นมาเอง
อ้าว
จิเอะก็ตกใจ แต่ก็รับสาย ปรากฏว่าเป็นเสียงโมโมเอะน้องสาวนั่นแหละ บอกว่าพี่มันกำลังจะมา รีบเอาบัตรโทรศัพท์นี่โทรขอความช่วยเหลือก่อนเร็วเข้า เวลามันจะหมดแล้ว
อ้าว มีบัตรให้ด้วย
ครับจิเอะก็งงๆ แต่ก็ตกใจ รีบหาบัตรโทรศัพท์ในนั้น โทรหาแฟนหนุ่มชื่อโชเฮบอกให้รีบมาช่วยด่วน พอวางสายจากโชเฮปุ๊บ ตัวเลขบนหน้าจอโทรศัพท์ในตู้มันก็เริ่มนับถอยหลังเลยครับ แล้วเสียงน้องสาวในสายก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงคะ
พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชามากๆว่า ขอโทษนะพี่ ที่ฉันโกหกเนี่ย มาถึงที่นี่แล้วก็คือจุดจบแล้วล่ะ
อือหือ
แล้วภาพก็ตัดไปที่โชเฮ่ครับ แฟนหนุ่มมาถึงตู้โทรศัพท์นั้น แต่ไม่เจอใครเลย ว่างเปล่า
เจี้ยหายไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ แล้วทันใดนั้นเอง โทรศัพท์ในตู้ก็ดังขึ้นอีก โชเฮ่ก็เลยรับ ปลายสายเป็นเสียงเจี่ยครับ
อือหือ
พูดว่าขอโทษนะโชเฮ่แล้วก็ตามด้วยเสียงหัวเราะแบบเย็นๆน่าขนลุก แล้วก็จบเลยครับ
โหย นี่มันไม่ใช่แค่ผีหลอกธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันเป็นกับดักซ้อนกับดักเลยนะ
ใช่ครับ เหมือนวางแผนมาอย่างดีเลย
คือมันใช้ความผูกพัน ความเป็นห่วงเป็นใยของคนใกล้ชิด ทั้งครอบครัวทั้งคนรัก มาเป็นเหยื่อล่อให้เราเดินเข้าไปติดกับเอง แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ
คืออะไรครับ
คือมันใช้เสียงของเหยื่อคนล่าสุดเนี่ย ไปล่อคนต่อไปมาอีก เหมือนเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้นเลยค่ะ
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยครับ แล้วการที่มันเกิดขึ้นในตู้โทรศัพท์ แถมมีซากสมาร์ทโฟนอยู่ด้วยเนี่ย มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ในเชิงสัญลักษณ์
น่าคิดมากเลยค่ะ คือตัวตู้โทรศัพท์ที่ตั้งอยู่โดดๆ เปลี่ยวๆ เนี่ย มันก็ให้บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจอยู่แล้วนะคะ พอถูกเอามาใช้เป็นฉากแบบนี้ มันเลยกลายเป็นเหมือนพื้นที่ล่าเหยื่อของสิ่งลี้ลับไปเลย
พื้นที่ล่าเหยื่อ
ค่ะ อาจจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องจิบาคุเรของญี่ปุ่นได้ไหมคะ
จิบะคูเร คล้ายๆยูเรไหมครับ
คล้ายๆ ค่ะ แต่จิบาคุเรจะเน้นไปที่วิญญาณที่ผูกติดกับสถานที่เป็นหลัก คืออาจจะสิงสู่หรือมีอำนาจอยู่แค่ในบริเวณนั้นๆ อย่างในเรื่องนี้ก็คือในตู้นั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ส่วนการมีซากสมาร์ทโฟนอยู่ข้างใน อันนี้น่าสนใจมาก มันเหมือนการเพิ่มมิติความน่ากลัวแบบร่วมสมัยเข้าไปนะคะ
ครับ ดูแปลกดี
เหมือนจะบอกว่า ไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะ ความน่ากลัวแบบดั้งเดิมมันก็ยังปรับตัวตามได้ แล้วก็ยังใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของมนุษย์เรา คือการต้องพึ่งพาการสื่อสารเนี่ยมาเล่นงานเราได้อยู่ดี ผีในเรื่องนี้เลยดูเหมือนเป็นนักล่าที่ฉลาดแล้วก็เลือดเย็นมากๆเลยค่ะ
ฟังดูเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนมาก น่ากลัวไปอีกแบบจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้จะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
คือตัวเอกเนี่ยเขาไม่ได้ถูกล่อด้วยเสียงคนรู้จัก หรืออะไรแบบนั้น แต่เหมือนกับว่าเขาเดินเข้าหาความสยองขวัญเนี่ยด้วยความรู้สึกส่วนตัวของเขาเอง เรื่องนี้ชื่อ Don't Answer This Phone at Night ครับ เป็นเรื่องของชายชื่อฮารุโตะทานากะ
ฟังดูน่าสนใจค่ะ เล่าเลยค่ะ
ฮารุโตะเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทขนส่งครับ ชีวิตก็เอ่อเหนื่อยหน่าย ซ้ำซาก เครียด กลับบ้านดึกตลอด เจ้านายก็ชอบใช้งานเกินเวลา อะไรแบบนั้น
ชีวิตมนุษย์เงินเดือนทั่วไปเลยนะคะ
เป็นทางขึ้นเขาหน่อยๆ อยู่นอกเมืองนิดหนึ่ง แล้วคืนนั้นหมอกลงจัดมาก
บรรยากาศเริ่มมาแล้วค่ะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ไปเจอเข้ากับตู้โทรศัพท์เก่าๆเลยครับ เป็นแบบแป้นหมุนรุ่นเก่าๆอะครับ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมทาง ท่ามกลางหมอกหนาๆเลย
ค่ะ
แล้วจู่ๆ โทรศัพท์ในตู้ก็ดังขึ้น เสียงกระดิ่งแบบเก่าๆเลยครับ ดังก้องผิดปกติ
ในสถานการณ์แบบนั้นเป็นใครก็คงไม่กล้ารับหรอกมั้งคะ
แต่ฮารุโตะรับครับ
อ้าว
พอรับปุ๊บ ปลายสายเป็นเสียงผู้ชายครับ เสียงแบบสงบนิ่งมาก แต่ไร้อารมณ์สุดๆ
ค่ะ
ที่น่าแปลกคือ เสียงนั้นเรียกชื่อเขาถูกด้วยฮารุโตะทานากะสินะ แล้วก็ถามว่า อยากเห็นญี่ปุ่นที่แท้จริงไหม ที่มันซ่อนอยู่ระหว่างช่องว่างน่ะ
โห ถามอะไรแบบนั้น
เสียงนั้นก็บอกทางให้เขาเดินลึกเข้าไปอีกครับ บอกให้เดินตรงไป สองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายตรงหินขาว สาม ก้อน เดินตามทางไปเรื่อยๆ จะเจอสะพานเก่าๆใช่ครับ
แล้วเขาก็ไปเหรอคะ
ที่พีคกว่านั้นคือ เขาพยายามจะวางหูโทรศัพท์ แต่วางไม่ได้ สายโทรศัพท์ มันเหมือนยืดยาวออกมาตามตัวเขาไปเรื่อยๆ เลยครับ
เฮ้ย เหนือธรรมชาติมาก ๆ แล้วค่ะ
ใช่ครับ ระหว่างทางที่เดินตามเสียงในสายไปเนี่ย ก็เจอเรื่องแปลกๆ เต็มไปหมดเลย หมอกมันแหวกออกเป็นทางให้เขาเดิน มีเงาดำๆเหมือนคนเดินตามอยู่ข้างทาง ได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆ ทางเดินก็มีแสงเรืองๆขึ้นมา
น่ากลัวมากค่ะ แล้วปลายทางคืออะไรคะ
ปลายทางนำเขาไปสู่หมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าอินุนากิ อินุนากิวิลเลจ ซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ในม่านหมอกนั่นแหละ
อินุนากิ เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้นะคะ เป็นอีกตำนานเมืองหรือเปล่า
ใช่ครับ น่าจะเป็นตำนานหมู่บ้านต้องสาปหรือหมู่บ้านที่หายไปอะไรทำนองนั้น เสียงในโทรศัพท์ก็บอกฮารุโตะว่า ที่นี่แหละคือคำตอบ คือที่ที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าในใจก็ได้ ที่นี่คือที่ของคนเช่นคุณ อะไรแบบนี้
เหมือนพยายามจะล่อลวงด้วยความหมายของชีวิตเลยนะคะ
ที่คนขับแท็กซี่คนหนึ่งครับ ชื่อยามาโมโตะ ขับรถผ่านทางเปลี่ยวๆ ตอนกลางคืน แล้วก็เจอตู้โทรศัพท์แบบเดียวกับที่ฮารุโตะเจอเป๊ะเลย ตั้งอยู่ในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
เขาก็สงสัย เลยจอดรถลงไปดู แล้วโทรศัพท์ก็ดัง เขาก็รับสาย
เสียงใครคะ
เสียงปลายสายบอกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อฮารุโตะทานากะ ผมมีบางสิ่งที่วิเศษจะแสดงให้คุณดู
โห กลายเป็นว่าฮารุโตะกลายเป็นคนโทรศัพท์ล่อเหยื่อรายต่อไปซะแล้ว
ใช่ครับ กลายเป็นวัฏจักรไปเลย
โห เรื่องนี้มันซ้อนกันหลายชั้นมากเลยนะคะ คือแก่นเรื่องมันเหมือนการพยายามหนีใช่ไหมคะ หนีจากความทุกข์ความน่าเบื่อในชีวิตจริงของเรา
ครับ หนีจากงานหนักๆ ชีวิตจำเจ
แต่การหนีนั่นน่ะมันกลับพาไปเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นกับดักที่ตั้งใจล่อลวงคนที่รู้สึกแบบหลงทางหรือว่างเปล่าในชีวิตโดยเฉพาะเลย
เหมือนให้ความหวังปลอมๆสินะครับ แล้วก็ลากเข้าไปติดกับ
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็เล่นกับแนวคิดเรื่องพื้นที่รอยต่อ หรือ liminal space ได้ชัดเจนมาก
พื้นที่รอยต่อ
ค่ะ ก็คือสถานที่ที่มันอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกต่างๆ อย่างในเรื่องก็คือถนนเปลี่ยวๆกลางหมอก ตู้โทรศัพท์โดดเดี่ยวอันนั้นมันกลายเป็นเหมือนประตูเชื่อมไปอีกมิติ หรือหมู่บ้านลึกลับอย่างอินุนากิ ซึ่งก็อย่างที่คุณว่าเป็นอีกตำนานเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นเลย
ครับ แล้วตัวตนที่อยู่ในโทรศัพท์ล่ะครับ พอจะเดาได้ไหมว่าเป็นอะไร
อันนี้ก็เป็นไปได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นวิญญาณร้ายที่ผูกพันกับสถานที่มากๆ อย่างออนริโอ พวกวิญญาณอาฆาต หรืออาจจะเป็นอิคิริโยก็ได้นะคะ
อิคิริวคืออะไรครับ
คือวิญญาณของคนเป็นค่ะ ที่อาจจะถูกส่งออกมาด้วยอารมณ์รุนแรงบางอย่าง แต่จุดที่มันน่าขนลุกที่สุดจริง ๆ ของเรื่องนี้ ก็คือไอ้วัฏจักรที่ไม่จบไม่สิ้นนี่แหละค่ะ
ที่เหยื่อกลายเป็นผู้ล่า
ใช่ค่ะ มันสะท้อนถึงการติดกับดักที่ไม่ใช่แค่ติดกับทางกายภาพนะ แต่เหมือนติดกับทางจิตวิญญาณไปด้วยเลย ออกมาไม่ได้ต้องทำหน้าที่ล่อคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ
ฟังแล้วหดหู่เหมือนกันนะครับเนี่ยจากเรื่องราวที่มันเหนือธรรมชาติมากๆของฮารุโตะเนี่ย ถ้าเราลองดึงกลับมาสู่โลกความจริงบ้างล่ะครับ ตู้โทรศัพท์จริง ๆ ในญี่ปุ่นทุกวันนี้มันเป็นยังไงกันแน่ครับ ยังมีคนใช้จริง ๆ เหรอหรือมีความสำคัญอะไรหลงเหลืออยู่ไหม นอกจากเรื่องผีๆพวกนี้
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะถึงแม้จะดูเก่าดูไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่แล้วเนาะ แต่ตู้โทรศัพท์สาธารณะในญี่ปุ่นน่ะเขายังคงมีความสำคัญในทางปฏิบัติอยู่จริง ๆ นะคะ
อ๋อ ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกสุดเลยค่ะ เรื่องความจำเป็นในยามฉุกเฉิน อันเนี้ยคือสำคัญที่สุดเลย
ครับ ตอนแผ่นดินไหว
ใช่ค่ะ ระบบโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ยมันเสถียรกว่าเครือข่ายมือถือมากๆ เวลาเกิดภัยพิบัติใหญ่ ๆ หรือไฟดับนานๆ มันเป็นเหมือน lifeline หรือสายใยชีวิตสุดท้ายในการสื่อสารได้เลยค่ะ
มีความสำคัญกว่าที่คิดนะครับเนี่ย
มากค่ะ นอกจากเรื่องฉุกเฉินแล้วล่ะคะ มีการใช้งานอื่น ๆ อีกไหม
ก็ ก็ยังมีอยู่นะคะ อย่างกลุ่มผู้สูงอายุบางท่าน ที่อาจจะไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนคล่องๆ หรือเด็กๆ ที่ผู้ปกครองหรือโรงเรียน อาจจะสอนให้พกเหรียญสิบเยนติดตัวไว้เผื่อโทรฉุกเฉินจริง
อ๋อ สอนให้ใช้เผื่อไว้
ๆ ครับ หรือบางคนก็อาจจะใช้โทรเบอร์พิเศษบางประเภทที่โทรจากตู้มันจะถูกกว่าโทรจากมือถือ หรือบางทีต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆ ในการคุยธุระสำคัญ หรือสถานการณ์ง่ายๆ อย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับ มือถือแบตหมด ลืมโทรศัพท์ หรือไปอยู่ในที่อับสัญญาณพอดี
อืม ก็ยังเป็นที่พึ่งได้
ใช่ครับ ตู้สาธารณะก็ยังช่วยได้อยู่ แล้วก็ยังมีระบบฝากข้อความเสียงฉุกเฉินเบอร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ด้วยนะคะ อันนี้เขาจะเปิดให้ใช้ฟรีตอนเกิดภัยพิบัติใหญ่ ๆ ให้ฝากข้อความถึงกันได้
โห มีประโยชน์หลากหลายกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ
แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงจะมีประโยชน์จริงจังขนาดนี้ ตำนานเมืองสยองขวัญมันก็ยังคงวนเวียนอยู่กับตู้โทรศัพท์ตามที่ต่างๆ อยู่ดีสินะครับ
แน่นอนค่ะ
อย่างเช่น ตำนานดังเรื่องหนึ่ง อันนี้ระบุสถานที่จริงเลย คือตู้โทรศัพท์ผีสิงที่สุสานฮาจิโอจิในโตเกียวครับ
โห สุสานกับตู้โทรศัพท์ ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ คอมโบมาเลย มีเรื่องเล่าว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้
ตามตำนานเขาเล่าว่า ถ้าเข้าไปในตู้โทรศัพท์ตู้หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆประตูฝั่งตะวันออกของสุสานตอนกลางคืนนะครับ โดยเฉพาะช่วงแบบเที่ยงคืน หรือตีสองอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ เวลาผีออกเลย
อาจจะเจอเรื่องแปลกๆได้ครับ เช่น มองกระจกในตู้แล้วเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเรา
อืม
หรือได้ยินเสียงผู้หญิงคร่ำครวญทั้งๆที่เรายังไม่ได้โทรหาใครเลย หรือถ้าลองพิเรนโทรหาเบอร์ตัวเอง พอวางสายปุ๊บ อาจจะมีเบอร์อันโนนโทรกลับมาหาเรา
ไม่กล้าลองเลยค่ะแบบนี้
หรือตอนเดินออกมาจากตู้อาจจะได้ยินเสียงคนเรียก หรือเสียงกรีดร้องตามหลังมา แต่ตำนานบอกว่าห้ามหันกลับไปมองเด็ดขาด
โห ครบสูตรเรื่องผีเลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือมีคนบอกว่าตู้ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ตู้เดิมที่เป็นต้นตำนานด้วยซ้ำค่ะ
อ้าวเหรอครับ
เหมือนอาจจะมีการเปลี่ยนตู้ไปแล้ว แต่ตำนานก็ยังอยู่กับที่ตรงนั้น
การที่ตำนานมันผูกกับสถานที่จริงอย่างสุสานเนี่ย มันยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือความน่ากลัวเข้าไปอีกนะครับ สุสานคือที่ของคนตาย การมีตู้โทรศัพท์ซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารไปตั้งอยู่ใกล้ๆ มันก็เอ่อชวนให้คิดไปถึงการสื่อสารกับอีกโลกหนึ่งได้ง่ายขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ แต่ก็ต้องบอกข้อมูลนิดหนึ่งนะคะว่า ตอนนี้ญี่ปุ่นเขามีแผนจะค่อยๆ ลดจำนวนตู้โทรศัพท์สาธารณะลงเรื่อยๆ ตามกฎหมายใหม่แล้วนะคะ
อ้าวจริงเหรอครับ
ค่ะ เพราะค่าบำรุงรักษามันก็สูง คนใช้ก็น้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นใครอยากจะไปลองของตามตำนานที่สุสานฮาจิโอจิหรือที่อื่นๆ อาจจะต้องรีบหน่อยนะคะ ก่อนที่ตู้จะหายไปจริง
<laughs> แหมไม่ชวนกันไปลองแบบนั้นสิครับ <laughs> แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ของเก่าๆที่มีเรื่องเล่ากำลังจะหายไป
นั่นสิค่ะ แต่ในขณะที่ตู้โทรศัพท์ตู้หนึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวสุดขีดไปแล้ว ก็ยังมีตู้โทรศัพท์อีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่โด่งดังไปทั่วโลกเหมือนกัน แต่ดังในฐานะสัญลักษณ์ของสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย
อ๋อ อันนี้ที่เกริ่นไว้ตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือโทรศัพท์แห่งสายลม หรือคาเซโนะเดงวะ ที่เมืองโอสุจิจังหวัดอิวาเตะค่ะ
คาเซโนะเดงวะ ชื่อเพราะจังครับ เรื่องราวเป็นยังไงครับตู้นี้
ตู้นี้เรื่องราวซาบซึ้งมาก ๆ เลยค่ะ คือมันถูกสร้างโดยคุณอิทารุซาซากิ หลังจากที่เขาสูญเสียญาติไป
ครับ
เขาตั้งใจสร้างตู้โทรศัพท์สีขาวสะอาดตาตู้หนึ่งที่ไม่ได้ต่อสายสัญญาณอะไรเลยนะคะ ไว้ในสวนของเขาเอง เพื่อให้ตัวเขาได้พูดคุยกับญาติที่จากไปเหมือนฝากคำพูดไปกับสายลมอะค่ะ
โอ้แค่นี้ก็ซึ้งแล้วครับ
แต่เรื่องราวมันยิ่งมีความหมายมากขึ้นไปอีกหลังจากเหตุการณ์สึนามิครั้งใหญ่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ที่เมืองโอซุจิโดนผลกระทบหนักมาก มีผู้สูญเสียเยอะมาก คุณซาซากิเขาก็เลยเปิดสวนของเขา แล้วก็เปิดให้ผู้คนที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากภัยพิบัติครั้งนั้น ได้มาใช้ตู้โทรศัพท์ตู้นี้
ใช้ทำอะไรครับ ในเมื่อมันโทรออกไม่ได้
ใช้เพื่อพูดนะคะ พูดระบายความรู้สึก ความคิดถึง หรือเล่าเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ให้กับผู้ที่จากไปได้รับรู้ เหมือนเป็นการสื่อสารทางใจ
อ๋อ เข้าใจละครับ เป็นพื้นที่ให้ระบาย ให้จัดการกับความเศร้า
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเลย แต่มันเป็นพื้นที่ทางใจที่มีความหมายลึกซึ้งมากๆ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเยียวยาความโศกเศร้า และการปรับตัวกับการสูญเสียครั้งใหญ่ มันน่าทึ่งมากนะคะที่ตู้โทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ที่ในตำนานเมืองเมื่อกี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความหวาดกลัว เป็นกับดักของวิญญาณร้ายสารพัด แต่ในโลกความเป็นจริงที่คาเซโนเดนวะมันกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อ ความรักความทรงจำและการเยียวยาที่ทรงพลังมาก ๆ เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ ว่าสิ่งเดียวกันแท้ๆ เนี่ย มันสามารถมีความหมายแตกต่างกันได้สุดขั้วเลยจริง ๆ นะครับ ขึ้นอยู่กับเรื่องราว บริบท แล้วก็มุมมองที่เราผูกกับมัน
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของเรื่องเล่า แล้วก็พลังของสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมได้ดีมาก ๆ เลย
ครับผม สรุปแล้วการเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้ ก็พาไปสำรวจหลายๆ แง่มุมของตู้โทรศัพท์ในญี่ปุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ตำนานตุ๊กตาโทรตามหลอกหลอนที่บ้าน
อันนี้น่ากลัวสุด
ไปจนถึงตู้โทรศัพท์ที่กลายเป็นกับดักล่อเหยื่อแบบเป็นระบบ เรื่องของพนักงานออฟฟิศที่หนีความจริงไปเจอหมู่บ้านลึกลับ
ๆ วัฏจักรไม่จบสิ้น
จนมาถึงการใช้งานจริง ๆ ในปัจจุบัน ที่ก็ยังมีประโยชน์อยู่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตู้โทรศัพท์แห่งสายลม ที่เต็มไปด้วยความหมายดีๆ อันลึกซึ้ง
เป็นการเดินทางที่ครบรสมากจริง ๆ ค่ะ จากความน่ากลัวไปสู่ความจำเป็นในชีวิตจริง แล้วก็ไปจบที่ความซาบซึ้งใจนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูสักนิดหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
อะไรกันแน่คะ คือสิ่งที่ทำให้ตู้โทรศัพท์ ซึ่งจริง ๆ มันก็เป็นแค่กล่องโลหะ กับเครื่องมือสื่อสารเก่าๆ เท่านั้นเอง กลายเป็นฉากหลังที่มันทรงพลัง แล้วก็เต็มไปด้วยความหมายได้ขนาดนี้ ทั้งในแง่ของความสยองขวัญ แล้วก็ความผูกพันทางใจ
อืม นั่นสินะครับ
เป็นเพราะความโดดเดี่ยวอ้างว้างของมันในยุคดิจิตอลนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นเพราะแนวคิดของการที่มันเป็นช่องทาง ที่อาจจะเชื่อมต่อไปยังสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงที่มาจากที่ไกลๆ หรือบางทีมันอาจจะสะท้อนความรู้สึกของเราเอง ที่ทั้งโหยหาการเชื่อมต่อกับใครสักคน แต่ในขณะเดียวกันก็หวาดกลัวสิ่งที่อาจจะรออยู่ปลายสายในโลกที่เราควบคุมไม่ได้
โห เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดต่อได้อีกเยอะเลยครับ
ลองเก็บไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ ไม่แน่ว่าครั้งต่อไปที่เราบังเอิญเดินผ่านตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ไหนสักแห่ง เราอาจจะมองมันด้วยสายตาที่ต่างออกไปก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ